ดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนู ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุไฟกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับในศักราชใหม่นะครับในปีพุทธศักราช 2567 นั่นเองนะครับเริ่มต้นศักราชเดือนมกราคมมานะครับก็มาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์และก็ชาวราศีธนูดวงชะตาของคุณในเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่การงานของคุณกันนะครับ สำหรับการงานของคุณนะครับในเดือนมกราคมนี้ในปีพุทธศักราช 2567 ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบที่ปรากฏขึ้นตรงนี้สื่อถึงในรูปแบบของการขับเคลื่อนการงานที่มีความก้าวหน้าดีลงตัวเกิดขึ้นแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในสิ่งที่คุณภาคเพียรพยายามแล้วก็ทุ่มเทลงไปทุกอย่างจะสำลิดผลและก็ก่อเกิดในรูปแบบของความสำเร็จขึ้นมานะครับโดยหลังจากนั้นนั่นเองจึงส่งผลทำให้นะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้ในปี 67 เริ่มต้นศักราชมาก็นับได้ว่าชาวราศีธาตุไฟเองจะได้เจอกับโอกาสที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตการขับเคลื่อนธุรกิจการขับเคลื่อนด้านการงานจะมีความก้าวหน้าและก็เติบโตขึ้นเป็นอย่างดีซึ่งตัวของคุณเองก็มีความขยันอดทนดีนะครับในการสร้างสรรค์ในเรื่องราวของการก่อร่างสร้างตัวหรือในเรื่องราวของการขับเคลื่อนการงานให้ฝ่าฟันกับในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาและก็ส่งเสริมให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นตามมานั่นเองทำให้นะครับถือว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้นับว่าเป็นการขับเคลื่อนและก็ลงตัวเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเป็นการเริ่มต้นขับเคลื่อนที่เป็นผลลัพธ์จากความทุ่มเทภาคเพียรพยายามจนนำไปสู่ความสำเร็จทำให้คุณสุขสบายเกิดขึ้นในชีวิตตามมานั่นเอง ในช่วงของครึ่งเดือนล่างนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นซึ่งถือว่านะครับเรื่องราวของชีวิตของคุณมีการขับเคลื่อนมีเกณฑ์การพัฒนามีการต่อยอดหรือเรื่องราวของการที่คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นกับการขับเคลื่อนให้การงานนะครับมีรูปแบบของการเติบโตขึ้นพัฒนามากขึ้นคุณมีความขยันอดทนเข้มแข็งเป็นอย่างดีในการสร้างสรรค์ชีวิตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ในเรื่องการงานของคุณลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ออกมาเข้าตากรรมการทุกคนต่างเชื่อถือทุกคนต่างเชื่อมั่นในเรื่องราวของความสามารถของคุณเป็นอย่างดีและตัวของคุณเองก็มีรู้สึกว่าอยากจะสร้างสรรค์ความสำเร็จนะครับมีไฟและก็มีความอดทนมีความขยันเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวในช่วงของเดือนนี้ทำให้นะครับเริ่มต้นศักราชขึ้นมานั้นในเรื่องราวของการงานของคุณเองถือว่าเป็นการงานที่ดีและก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับก็ถือว่าทุกอย่างจะเริ่มลงตัวแล้วก็มีความสุขสบายนะครับเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของชีวิตที่จะมีความสุขเกิดขึ้นนั่นเองถ้ากับว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังของคุณงานที่หนักๆในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็จะเริ่มสำลิดผลนะครับเริ่มเป็นชิ้นเป็นอันและทำให้คุณเองก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับกับการได้ใช้ชีวิตที่ไม่ได้กดดันเหมือนในช่วงของครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนแรกนะครับจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณจะทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่ช่วงของครึ่งเดือนหลังความสุขความสบายใจจะก่อตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นความภาคเพียรพยายามที่คุณสร้างสรรค์มาในช่วงของครึ่งเดือนแรกจะสำเร็จผลกว่าความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเอง ส่งผลทำให้นะครับถือว่าองค์ประกอบภาพรวมสำหรับในเดือนนี้ของคุณนั้นด้านการงานของชาวราศีเมษชาวราศีธนูและก็ชาวราศีสิงห์นับว่าเป็นจุดจังหวะที่ลงตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินนะครับของชาวราศีธาตุไฟ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเรื่องการเงินของคุณนั้นก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับคุณจะได้รับโอกาสในช่องทางและก็ลู่ทางเกี่ยวกับการเงินของคุณดีเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตของคุณดำเนินเรื่องราวนะครับไปอยู่ในเส้นทางที่เรียกว่าอนาคตกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนั่นเอง ไพ่ใบแรกสื่อถึงในรูปแบบของอนาคตที่ใฝ่ฝันนะครับที่คุณอยากจะจับต้องได้และมันก็จะสามารถสำเร็จเกิดขึ้นเท่ากับว่าการเงินที่คุณคาดหวังอยู่การเงินที่คุณรอคอยอยู่หรือการเงินที่คุณจินตนาการอยากได้เงินเยอะอยากได้เงินมากก็มีสิทธิ์ที่คุณจะประสบความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาได้เพราะไพ่ใบที่2ก็สื่อว่านะครับตัวของคุณเองก็จะเริ่มได้จุดของความสำเร็จแบบเล็กๆน้อยๆก่อตัวขึ้นมานั่นเองซึ่งถึงแม้ว่านะครับการเงินของคุณอาจจะยังดูไม่ค่อยยิ่งใหญ่นักนะครับแต่มันก็ยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าอย่างน้อยๆมันก็มีรูปแบบของสิ่งที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณเท่ากับว่าสิ่งที่คุณรอคอยอยู่สิ่งที่คุณคาดหวังอยู่มันก็เริ่มส่งผลลัพธ์ที่เป็นชิ้นเป็นอันเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับถึงแม้ว่าผลลัพธ์ของคุณจะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จริงแต่มันก็ยังมีความสำเร็จให้คุณมีความชื่นมื่นและก็รู้สึกดีเกิดขึ้นนั่นเอง ในช่วงของครึ่งเดือนล่างนะครับก็ถือว่ารูปแบบการเงินของคุณเองนะครับสามารถที่จะคลี่คลายในทุกๆปัญหาได้ดีมากทุกสิ่งทุกอย่างในการที่คุณอยากจะคาดหวังเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับในเรื่องราวของสิ่งที่คุณอยากจะได้รับค่อนข้างที่จะลงตัวในความฝันของคุณเกิดขึ้นเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณตั้งเป้าอะไรก็แล้วแต่แล้วล่ะครับสื่อว่านะครับคุณจะได้รับความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังเกิดขึ้นได้นั่นเองจึงนับได้ว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ความสำเร็จก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วก็จะได้รับเกิดขึ้นในช่วงของครึ่งเดือนหลังตามมา ภายในช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่าคุณจะเริ่มได้โอกาสจังหวะดีๆแบบโอกาสเล็กๆน้อยๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆนะครับแต่มันก็จะเริ่มต้นในการที่คุณจะเติบโตขึ้นเกี่ยวกับเส้นทางการเงินหรือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินก้อนเล็กๆในการที่ผิดเป้าไปบ้างนะครับแต่มันก็ถือว่านะครับทำให้คุณมีความชื่นมื่นมากพอในการที่คุณจะเห็นอนาคตและก็ความก้าวหน้าของคุณตามมาในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ถือว่านะครับไพ่การเงินของคุณในเดือนนี้จึงนับว่าเป็นการเงินที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดคุณติดขัดหรือขัดสนเกี่ยวกับการเงินถือว่าในเดือนนี้ทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายเรื่องราวความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นนะครับอย่างแน่นอนในชีวิตของคุณถึงแม้ว่าจะเป็นความรู้สึกหรือลักษณะของการแก้ปัญหาไปได้เล็กน้อยก็จริงแต่ทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้นและผลลัพธ์ด้านบวกก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับความรักของชาวราศีธาตุไฟในเดือนมกราคมนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่านะครับในเรื่องของความรักของคุณในเดือนนี้นับได้ว่าจะเป็นความรักที่ลงตัวก่อเกิดในเรื่องราวของความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาอย่างมากคนนะครับที่โสดอยู่ก็ต้องบอกว่าคุณจะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตคุณคุณจะมีเกณฑ์การที่มีเสน่ห์เป็นอย่างดีทำให้คนที่โสดอยู่นะครับมันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นนะครับคุณก็จะมีความลงตัวเกิดกับความรักและก็เป็นความรักที่ดีๆทำให้คุณเองมีโอกาสที่จะสละโสดเกิดขึ้นได้เลยล่ะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเดือนของความชื่นมื่นชื่นอกชื่นใจและก็ความสำเร็จในการลงตัวหลายๆอย่างเลยทีเดียวถ้าหากใครนะครับต้องการคาดหวังจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตให้ก้าวหน้ามากกว่าเดิมก็ต้องบอกว่าถึงจังหวะและก็โอกาสของคุณแล้วความรักทุกอย่างจะเริ่มลงตัวเริ่มสำลิดผลแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังหรือในสิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเหมือนที่บอกไปว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณมีความติดขัดเกี่ยวกับความรักเดือนนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นลงตัวมากขึ้นมีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นหรือถ้าเกิดใครต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ก็จะประสบความสำเร็จมีการเติบโตมีการก้าวกระโดดเกี่ยวกับความรักให้มันมีความก้าวหน้าและก็จะสามารถมีจุดของการลงตัวแล้วก็ชื่นมื่นชื่นอกชื่นใจกันเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวกับคู่ครองแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับความรักที่ลงตัวมากๆนั่นเอง ส่งผลทำให้นะครับถือว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีธาตุไฟสำหรับในเดือนมกราคมนี้เริ่มต้นศักราชใหม่ขึ้นมานับว่าเป็นความรักที่ดีมีความสำเร็จแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่คุณคาดหวังและคุณต้องการเกิดขึ้นนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีธนูต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้นะครับถือว่าเป็นจุดจังหวะของการเริ่มต้นศักราชใหม่ขึ้นมาแล้วถือว่าคุณจะมีจุดของการที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการเงินไม่ว่าจะเป็นความรักและก็รวมถึงในเรื่องของการงานทุกอย่างค่อนข้างขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้เติบโตขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จก่อร่างสร้างตัวเกิดขึ้นนะครับจึงนับได้ว่านะครับถือว่าในเดือนมกราคมเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีธาตุไฟกันเลยทีเดียวแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ